ห้องใครเนี่ย
นี่เป็นจ่ากองหน่วยฝึกครับอ่าอยู่กับลูกชายสองคน
อยู่กับน้องฐานใหม่พอดีเพิ่งเข้ามาก็ตามนโยบายแหละก็อาจจะต้องกักตัวอยู่กับกลัวจะติดเชื้อแล้วมาติดเราอีกของเราดูแลตัวเองนะดูแลสุขภาพนะของของเราตอนนี้ทำอะไรทำงานไหมหรือว่าเรียนอยู่เรียนครับเรียนที่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ มหาวิทยาลัยอยู่ในเมืองนะที่ตรงไหนตอนนี้ปิดไหม ยี่สิบจนถึงยี่สิบแปด สิบแปดเลยนะเอาโอเคอ่ะช่วงนี้ก็เดี๋ยวมีมีอันนี้ของร้อยไหนนี่ฮะสังกัดร้อยไหน
อ่าร้อยร้อยสองครับ
ร้อยสองเหมือนกันใช่ไหมโอเคอ่าแล้วมีอะไรก็โทรบอกคุณพ่อหรือคุณพ่อโทรบอกผู้กองเขานะโอเคเนาะเอาโอเค
ได้
สาม ภาพหนึ่งครับ หนึ่งสองสาม ครับ
เราก็เดี๋ยวก็นี่ก็มาฝากที่บ้านก่อนเผื่อมีมีอะไรให้ช่วยก็บอกทางของร้อยทางอะไรเนาะ
ใช่ครับ
ของ ของกล้วยรู้สึกว่าจะไม่ได้สัมผัสโดยตรงหรอกก็เหมือนเป็นเจ้าที่
บ้านหลังที่สอง
ก็อาจจะพอ ก็ก็ของผมคือที่ไม่อยากให้สิบสี่วันกลัวอาการมันยังโผล่อยู่เลยยี่สิบแปดวันแล้วก็เขาก็อยู่ตัวตัวเรา เนาะ ก็อันนี้อยู่ของเราอยู่
อ๋อ ก็ดูแลสองคนมีคนช่วยดูไหมคะเนี่ย ทำไมไม่เจอคุณพ่ออ่ะ วิดีโอคอลหรือเปล่า ใช่ไหมลูกอืม
แฟนของอัครพลคงหลวงครับเป็นครูหน่วยฝึกทหารใหม่ ไม่ได้กลับมาเข้าไปบอกเขา กลับมาก่อนหน้านี้สิบสี่วันครับแล้วก็กักอีกสิบสี่วันก็สามสิบ ยี่สิบแปดวันครับ
ยี่สิบแปดวัน
แล้วก็ต้องอยู่กับทหารไปอีกเก้าสัปดาห์ครับ ก็เกือบเกือบสามเดือนครับ
เก้าสัปดาห์ ก็เกือบสามเดือนเลย
ครับ
ก็เลยไปไปมาๆใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะนครพนมค่ะ
น้องอยู่ร้อยไหนนะคะน้องผู้ชาย ร้อยร้อยสอง ร้อยสองร้อยออฟอะคะ
ครับ
อ๋อมีอะไรก็บอกคุณนายอุ้ยเนาะแจ้งคุณนายอุ้ยก็ได้หรือว่า ให้ออฟก็ได้เนาะค่ะช่วยดูแลอีกสามเดือนเนาะออฟ
ครับผมครับ
ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ อืม